ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Mine_Mineraru_mizu หรือซักซามิเนะก็ได้นะครับวันนี้เรากลับมาที่ map เน็กที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับโอเคนะครับก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ลงแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคอนเทนต์มันเริ่มจะหมดแล้วแต่ว่าตัวเกมเขาอัปเดตขึ้นมานะครับ โอเคนะครับก็ วันนี้ผมจะมาบอก จุดลับของแต่ละที่ก่อนครับ ว่า มีร้านค้าลับหรือบอสลับหรืออะไรพวกนี้ตรงไหนบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาบอกกันทั้งหมดเลยทั้งหมดเท่าที่ผมรู้เลยนะครับโอเคนะครับที่แรกเลยนะครับเรามาที่ The Rune นะครับเรามาที่โลกแรกนั่นเอง เราอันนี้คือเมื่อก่อนมันดูยากกว่านี้แต่ตอนนี้เขาอัปเดตมาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นรูนะครับเราสามารถเข้าไปในรูนี้ได้เราเจอแกสเตอร์นะครับนี่คือเขา เพิ่มเติมเข้ามาให้แล้วนะครับว่ามัน drop อะไรบ้างอะไรนู่นนี่นั่นบ้างนะครับ โอเคนะครับก็อันนี้คือแกสเตอร์นะครับเราสามารถเข้าไปตีกับเขาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าไปให้ดู โอเคนะครับเหมือนแกสเตอร์เขาจะอัปเดตเป็นอัปเดตใหม่เป็นเหมือนจะเหลือ phase เดียวนะครับอันนี้หัวฉลามผมหายไปเลยไม่รู้โอเคนะครับช่างมัน เหมือนแกสเตอร์จะอัปเดตให้เหลือ phase เดียวแล้วนะครับก็ถือว่าดีนะครับสำหรับใครที่ต้องการฟาร์มนะครับก็จะฟาร์มง่ายขึ้นจะฟาร์มเร็วขึ้นนะครับโอเคนะครับต่อไปให้เราไปที่สโลดินนะครับโลก2ไปเลย นะครับ โอเคนะครับเราจะเดินเข้ามาตรงนี้นะครับเข้าประตูมาแล้วเราก็เดินตรงมาตรงนี้เลย ตรงนี้จะมีพาพลัสเราสามารถรับ quest จากพาพลัสได้นะครับกดคลิกเขาที่เขามันจะมี quest ขึ้นมาให้เราไปฆ่าอะไรพวกนี้ ซึ่งเขาจะให้เหมือนเขาจะให้เงินกับ XP มาเราอย่างเดียวนะครับก็ทำไปแล้วก็ไม่ค่อยได้อะไรนะครับก็ ผมก็ไม่เคยรับของเขาเหมือนกันนะครับก็รับผมรู้แค่ว่ามันรับได้แต่ผมก็รับมาแล้วก็ไม่เคยทำสักทีนะครับ โอเคครับกับหมาตัวนี้ซึ่งเขาจะขายอาหารอันนี้ให้นะครับราคาอยู่ที่ 25,000 นะครับก็ซื้อมาได้สำหรับใครที่ต้องการ damage เพิ่มนะครับ โอเค แล้วก็จะมีบอสที่เพิ่มมาใหม่นะครับต้องใช้เลเวล100 rebirth ครั้งที่20แล้วก็ two timeline 50นะครับซึ่งมันสู้ยากมากผมก็สู้ไม่ผ่านเหมือนกัน โอเคนะครับก็อันนี้คือเป็นที่ต่อไปนะครับเป็นที่ลับที่ต่อไปโอเคเราไปดูกันต่อดีกว่าว่าที่ลับอีกที่หนึ่งคือตรงไหนโอเคนะครับต่อไปก็ยังอยู่ในสโดดินอยู่นะครับก็ไม่ได้เป็นที่ลับอะไรขนาดนั้นแต่ก็ยังเป็นก็ถือว่าเป็นที่ลับอยู่นะครับให้เรามาที่ประตูตรงนี้ แล้วเราเห็นร่องตรงนี้ใช่ไหมครับเราสามารถกระโดดเข้าไปได้เลย มันจะมีทอเรียลแอบอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถซื้ออาวุธกับเขาได้ซึ่งเป็นอาวุธที่ขากมากนะครับ damage เป็นแค่ 0.1 เองนะครับแล้วก็ เราสามารถซื้ออาหารกับเขาได้ซึ่งอาหารเนี่ยดีนะครับอาหารดีมากเป็นบวกเลือดแบบมหาศาลนะครับ ยังไงก็บวกเลือดเต็มนะครับอันนี้แล้วก็อันนี้เป็นบวกเลือด150ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แล้วก็ยังไม่จบนะครับยังมีที่แอบตรงนี้ มีบอสแอบตรงนี้อยู่นะครับ ต้องใช้เลเวล30แล้วก็ rebirth 1นะครับ แล้วก็เข้าไปได้เลยนะแล้วก็เข้าไปสู้กับเขาได้เดี๋ยวผมลองเข้าไปสู้กับเขาให้ดู ก็สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็สู้ยากหน่อยนะครับ แต่ก็ผมแนะนำว่า Rebirth 1เลเวล100ก็น่าจะสู้ไหวนะครับสำหรับใครที่มีเคียวเบตตี้ มีเคียวเบตตี้อันนี้นะครับมีเคียวเบตตี้อันนี้ แล้วก็มีเป็นชุดเกราะเป็น อันนี้ก็ไหวนะครับ ผมคิดว่าอันนี้ก็ไหวนะ เป็นสร้อยคอนะครับ แล้วก็หัวใจนี่เป็นสีส้มก็ได้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนบอสตัวนี้จะมีวิธีผมจะวิธีลงจะพูดรวมๆไว้ใน คลิปเริ่มคลิป how to play นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเห็นผมลงหรืออยากรู้วิธีแบบโดยละเอียดก็ลองไปเข้าไปดูคลิปนั้นได้นะครับ โอเคนะครับ ที่รับที่ต่อไปให้เราไปที่ Hotland เลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อทุกคนมาถึง Hotland แล้วนะครับ Hotland จะมีที่แอบอยู่ทั้งหมด 3 ที่เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวเพิ่งอัปเดตใหม่เข้ามานะ เป็นร้านค้าขายอาหาร โอเคนะเราไม่ต้องไปสนใจกับมันมาก โอเค ส่วนที่รับนะครับ เราเอาเป็น ที่รับของที่ขายอาหารก่อนแล้วกันนะ ให้เรามาตรงนี้ นะครับ แล้วก็เดินลงมาตรงนี้ แต่ประตูนี้ไม่ต้องสนใจมันนะ เป็นประตูเหมือนจะเป็น ประตูสำหรับคนที่เติม game pass เท่านั้นถึงจะเข้าไปเล่นได้นะครับ แล้วเราก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปเลย จนถึงประตูนี้นะครับ เข้าไปเราจะเจอร้านขายของนะครับ จะมีอาวุธขาย มีราคา1ล้าน1ล้าน1ล้าน แล้วก็6ล้าน6ล้าน5นะครับ ก็ไอ้พวกนี้ผมเคยทำรีวิวไว้ในคลิปของForter Error นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเห็นก็ลองไปดูได้นะครับ แต่ถึงจะเป็นรีวิวที่มั่วๆหน่อยสำหรับใครที่อยากเห็นแบบดีๆนะครับ ลองคอมเมนต์บอกไว้ดูนะครับ แต่ในคลิปนั้นก็คอมเมนต์ค่อนข้างเอ้ยในคลิปนั้นก็รีวิวค่อนข้างโอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่ติดอะไรก็ลองไปดูในคลิปนั้นก่อนได้นะครับ ส่วนอาหารนะครับ จะมีอาหารที่เพิ่มเลือด260 แล้วก็ 70 แล้วก็ Infinity นะครับ ซึ่งก็เป็นของที่ดีนะครับสำหรับใครที่หาอาหารเพิ่มเลือดเยอะๆมาเอาที่นี่ได้นะครับ แล้วก็จะมี ตรงนี้นะครับ เป็นที่รับ quest พิเศษนะครับ ซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเรื่องไอ้รับ quest พิเศษนะครับสำหรับใครที่อยากดูลองคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู คลิปหนึ่ง โอเค ต่อไปนะครับ ไปที่ต่อไปกันใน Hotland นี่แหละไปโอเคนะครับ ที่ต่อไปนะครับ ให้เรามาที่แลบนะครับ นี่แลบตรงนี้ แล้วให้เราเดินอ้อม เดินอ้อมอ้อมไปเลยนะครับ อ้อมไปข้างหลังเลย แล้วก็พยายามระวังตกนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ มันจะมีที่หนึ่งที่เราสามารถเข้าไปสู้กับอัลฟี่ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าไปสู้ให้ดู นี่นะครับ โดยที่สู้กับอัลฟี่เราจะไม่สามารถกระโดดได้นะเขาจะปิดผนึกการกระโดดของเรา ก็ระวังระวังหน่อยสำหรับใครที่อยากได้ชุดเกราะอัลฟี่ก็มาสู้ในนี้ได้นะครับ ผมเคยพูดไว้ใน คลิป Fatal Error แล้วเหมือนกันนะครับ ก็ใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เราก็สามารถตีเขาแบบนี้ได้เลย โอเคนะครับ ที่ต่อไปก็ยังอยู่ใน Hotland นะครับ ซึ่ง สำหรับใครที่ดูวิธีการหาเคียวมาแล้วนะครับ ก็จะรู้ดีนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน ให้เรากระโดดข้ามไปตรงนี้นะครับ ข้ามออฟฟิศไปเลย ถ้าผู้ชมจะเห็นบันไดแดงๆเขาใสๆตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ตรงนี้แถวๆนี้ เราสามารถเดินขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็เดินทะลุไปได้เลย นี่ครับ มันจะมีประตูอยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นประตูที่ drop เคียวนะครับ ซึ่งผมทำคลิปไว้ให้แล้วในวิธีการหาเคียวทั้งสองแบบนะครับ ทั้งเคียวคาระและเคียวโตตลกนะครับ ก็ไปดูได้ โอเค โอเคนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมมาที่The Ruin นะครับ หรือโลกแรกนั่นเอง ไม่ประตูลับไม่ได้อยู่ที่โลกแรกครับ ประตูลับอยู่ที่ Waterfall หรือโลก3แต่ว่าเราจะต้องมาเปิดสวิตช์ที่โลกแรกก่อน ให้เราเดินมาที่โต๊ะ craft นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ตรงนี้ ถ้าเรากดสวิตช์ปั๊บ ขึ้นมานะครับ มันจะพูดประมาณว่า กระจกเวทมนต์นะครับ ได้เปิดขึ้นแล้ว ให้เราไปที่ waterfall นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรามาที่ waterfall นะครับ ให้เรามาที่สะพานตรงนี้ แล้วเราหันหน้าเข้าทางนี้เลยนะครับ หันหน้าเข้าทางนี้ แล้วเราเดินตรงไปเลย มันจะมีพื้นขึ้นมานะครับ แบบนี้ แล้วให้เราเดินเข้าไปเลยนะครับ นี่มันจะมีประตูแบบนี้มา ซึ่งรอบๆมันไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เราก็เดินเข้าไปได้เลย เมื่อเราเดินเข้ามานะครับ เราจะเจอคนนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็สามารถไปคุยกับเขาได้ มันจะถามว่าเราจะ skip คำพูดหรือไม่ ก็ถ้าสมมติเกิดใครอยากจะ ดูว่าเขาพูดอะไรก็กด yes เอ้ยกด no ไปได้นะครับ แต่ผมก็กด yes ไปเลย อันนี้จะเป็น True Timeline Shop นะครับ ซึ่ง True Timeline Upgrade มันเป็น ที่อัปเกรดสำหรับคนที่ rebirth นะครับ ถ้าเรากด True Timeline หนึ่งครั้งนะครับ เราจะได้เหรียญ True Timeline มา 5 เหรียญนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาพวกนี้มาอัพได้พวก อันนี้จะมีอัพ2 base damage นะครับ ก็คือ damage พื้นฐานของเราจะเพิ่มขึ้น แล้วก็อัพ1 base HP นะครับ ซึ่งน่าจะประมาณว่า ถ้าเราอัพหนึ่งครั้งก็เลือดเราก็จะเพิ่มมา1 HP อัพ2ครั้งก็จะเป็น2 HP อัพ50ครั้งก็จะเป็น50 HP นะครับก็ลองดูนะครับ ส่วน key dummy Key ตรงนี้นะครับ จะเอาไว้ปลดล็อก ตัว shop ของดับ shop dummy ได้นะครับ ซึ่ง shop ของ dummy มีความสามารถอะไร shop ของ dummy จะมี game pass ขายนะครับ ไม่ใช่ game pass ขายแบบปกตินะครับเราจะสามารถเอา to ไอ True Timeline token อันนี้ เราสามารถเอาไอโทเค็นอันนี้ไปแลกเป็น game pass ได้ แต่ว่าจะค่อนข้างใช้เยอะหน่อยนะครับ อย่างเช่นว่า Lucky Guy Lucky Guy อันนี้ Lucky Guy อันนี้นะครับจะอยู่ที่ 400 Robux ซึ่งเราจะต้องใช้ True Timeline token นะครับ อันนี้ ไออันเนี้ย ในการแลก 400 โทเค็นนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างยากมากนะครับ ก็ ผมแนะนำว่าถ้าท่านผู้ชมเพิ่ง True Timeline ไปครั้งสองครั้ง ผมแนะนำว่าให้แลกอันนี้ก่อน นะครับ ถึงมันจะดู ได้ช้ามากแล้วก็ดูไม่ค่อยได้อะไรนะครับ ในการ True Timeline หนึ่งครั้งมันจะเพิ่ม1โทเค็นให้เรานะครับ ซึ่งถ้าอัพเต็มนะครับมันก็จะกลายเป็น 10 โทเค็นนะครับในการหนึ่ง True Timeline ซึ่งมันทำให้พวกเราได้โทเค็นมาเยอะขึ้นนะครับในการอัพของต่างๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผมรู้ก็จะมีประมาณนี้ นะครับ โอเคนะครับ อีกที่หนึ่งจะแถมให้แต่มันไม่ค่อยเป็นที่ลับเท่าไหร่หรอก มันก็แค่มาตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปประตูที่3นะครับ ประตูที่3อันนี้นะครับจะมีอิงแซนนะครับ ยืนขายของอยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็น shop ที่เอาไว้ซื้อ skin นะครับ skin ก็จะประมาณนี้ผมให้ดู นะครับผมสุ่มได้ skin ของ stick มานี่เป็น stick สีแดงนะครับ แบบนี้เป็น stick สีแดง ซึ่งถามว่า skin ทำอะไรได้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ ก็แค่สวย นะครับเหมือนของดาบของ Fatal Error ที่ผมเพิ่งได้มานะครับ นี่ก็จะเป็น skin แบบนี้ ก็แค่สวยนะครับ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ skill อะไรก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น stat อะไรก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็แค่ skin นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่เขาเพิ่มมาใหม่ก็จะเป็นประมาณตรงนี้นะครับ มันสามารถเข้าไปได้ เราสามารถเข้ามาซื้อของพวกนี้ได้ ซึ่ง อาวุธที่ใช้งานได้จริงก็คือโทเฟสกันอันนี้นะครับ อันนี้เลยโทเฟส อันนี้นะครับ ส่วนอันอื่นก็แค่เป็นตุ๊กตานะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เช่นผมใช้ตุ๊กตาแสน damage มันเป็น damage ศูนย์ครับ เหมือน เขาจะเอาไอ้ Happy Birthday อัปเดตนะครับ เหมือนจะเป็นชุดสุขสันต์วันอัปเดตอะไรประมาณนี้นะครับตุ๊กตาเอาไว้เขย่าเล่นเฉยๆ ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะมีในด่าน มันจะมีด่านอยู่ในนี้อีกประมาณ2ด่านนะครับ ซึ่งผมลองเล่นไปแล้วนะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะ ผมลองเล่นจนชนะมันไปแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้อะไรเลย ก็สำหรับใครที่ว่างๆหรืออยากจะมาลองเล่นเอา achievement เล่นๆ ก็เอามาเล่นได้นะครับ นี่อันนี้มี achievement อยู่ ส่วนอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามัน drop อะไรนะครับ ผมลองเล่นไปครั้งหนึ่งอะแต่มันไม่ drop อะไร โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับใครที่อยากเห็น quest ของ ตัวโทรศัพท์เมื่อกี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกข้างล่างผมได้เดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ดู นะครับ แล้วก็ส่วนใครที่อยากให้ผมทำอะไรหรือสอนเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มนึกไม่ออกแล้ว <laughs> โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูจนจบ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย